สวัสดีครับ ขอต้อนรับสาวๆของผมเข้าสู่รายการ Secret Room นะครับ กลับมาพบกับผมอีกครั้งนะครับเทรนเนอร์วิคของสาวๆนะฮะ วันนี้มาในหัวข้อสำหรับคู่รักที่อะไรนะ ห่างเหิน ห่างหาย ร้างลา หรือเริ่มเบื่อหน้ากันนะครับ ต้องรีบมาฟังบทเรียนนี้เลยนะครับ ในหัวข้อที่ชื่อว่าปลุกความโรมานซ์ให้กลับคืนมานะฮะความโรแมนต์คืออะไรก็คือความโรแมนติกนี่แหละครับบางคู่เนี่ยพออยู่กันนานๆนะครับใช้ชีวิตด้วยความเคยชินทำอะไรซ้ำๆเดิมๆบางคนบ่นซ้ำๆเดิมๆทะเลาะกันซ้ำๆเดิมๆอยู่ด้วยกันทั้งวันเช้ากลางวันเย็นยิ่งบางคนแบบทำงานด้วยกันมีธุรกิจร่วมกันหรือขายของร่วมกันเห็นหน้ากันวันละ24ชั่วโมงผลสุดท้ายคืออะไรผ่านไป5ปีไม่ต้องถึง5ปีหรอก3ปีเริ่มเบื่อขี้หน้ากันแล้วอะพอเจอหน้ากันแล้วเริ่มเหม็นขี้หน้าแล้วอยากจะทะเลาะอยากจะหาเรื่องอยากจะแขวะอยากจะขวางและอยากจะจับผิดหึงหวงแล้วนะฮะวันนี้ผมมีวิธีการแก้ปัญหามาฝากสาวๆของผมกันประมาณ 3-4 ข้ออ่ะ3ข้อแล้วกันให้เยอะไปเดี๋ยวไม่มาเรียนคอร์สนะฮะอันนี้นะฮะผมจะบอกเลยข้อแรกนะครับสำหรับคนที่ตัวติดกันมากเกินไปคุณจะต้องหาวิธีให้ห่างกันบ้างนะครับห่างๆอย่างห่วงๆคนเราเนี่ยเวลาเป็นคู่รักและความรักมันจะยืนยาวมันจะมีความสุขเนี่ยมันจะต้องมีการที่เราคิดถึงกันและกันมันจะต้องมีอารมณ์ห่วงหาอารมณ์คิดถึงแต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามตัวเราติดกันตลอด24ชั่วโมงเนี่ยอยู่กันมากเกินไปเนี่ยไอ้ความคิดถึงหรือไอ้ความห่วงหาเนี่ยมันจะไม่มีวันเกิดขึ้นในใจเราเลยไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายนะฮะดังนั้นถ้าคุณเริ่มรู้สึกว่าเฮ้ยชีวิตคุณกับแฟนคุณหรือชีวิตคุณกับสามีคุณเนี่ยมันติดกันมากเกินไปแล้วเขาเริ่มเห็นคุณเป็นของตายแล้วเขาเริ่มไม่ค่อยใส่ใจไม่ค่อย take care ไม่ค่อยดูแลคุณแล้วลองห่างๆกันบ้างนะครับบางทีเวลาไปซื้อของอย่างเงี้ยก็ไม่ต้องไปด้วยกันก็ได้คุณอาจจะไปคนเดียวหรือบางทีเขาอยากจะนัดไปกินข้าวกับเพื่อนเขาไปสังสรรค์ปล่อยให้เขาไปบ้างเราก็ไปกับเพื่อนเราบ้างหรือบางวันเสาร์อาทิตย์เราอยากจะไปเที่ยวกับเพื่อนเราหรือไปหาพ่อแม่เราเอาเราไปเองคนเดียวบ้างมันจะได้มีเวลาที่ห่างกันแล้วคุณจะสามารถส่งข้อความหากันทางโทรศัพท์ได้หรืออาจจะหายเงียบไปทั้งวันเลยแล้วรอดูซิว่าเขาจะคิดถึงคุณไหมเขาจะโทรหาคุณไหมหรือเขาจะมีข้อความหาคุณไหมถ้าเขาไม่มีคุณก็อาจจะแบบเล่นเล่นหยอดอะหยอดหวานๆไปหน่อยว่าตัวเองวันนี้ไม่เจอตัวเองทั้งวันเลยคิดถึงนะเดี๋ยวเย็นกลับไปเจอกันที่บ้านนะอยากกินอะไรไหมเดี๋ยวเขาซื้อไปให้อะไรเงี้ยนะฮะมันจะได้มีโมเมนต์ของความที่ห่างกันนะฮะจำไว้นะครับข้อนี้สำคัญนะครับอย่าตัวติดกัน24ชั่วโมงมากเกินไปนะฮะบางคนบอกหนูไม่ติดหรอกค่ะเพราะหนูรักทางไกลหนูอยู่กันคนละจังหวัดอยู่กันคนละประเทศแต่หนูไลน์หาเขาทั้งวันเลยค่ะถ้าไม่อ่านไลน์ไม่ตอบไลน์หนูโทรจิกเลยค่ะอันนี้ก็คือติดกันเหมือนกันนะฮะมันไม่ได้ต่างกันนะฮะถึงแม้ไม่ติดแบบประจันหน้าแต่แบบเหมือนว่าใช้โซเชียลใช้โทรศัพท์ใช้ออนไลน์ตามติดเขาทั้งวันมันก็เหมือนกับติดกันอยู่ดีนะครับอย่าลืมมีเว้นช่องว่างห่างกัน สัก 8 ชั่วโมงอะ6 ชั่วโมงหรือ 4 ชั่วโมงถ้าทนห่างกันไม่ได้ให้มันเกิดความรู้สึกเป็นห่วงให้มันเกิดความรู้สึกคิดถึงแล้วความรักของคุณเนี่ยมันจะเหมือนได้เติมได้หยอดความหวานในช่วงเวลาที่ห่างกันเนี่ยอยู่เสมอนะฮะอันนี้ก็เป็นเคล็ดลับในข้อที่1นะฮะเคล็ดลับในข้อที่2คืออย่าลืมเดทนะฮะยิ่งคนมีลูกแล้วมีแต่งงานแล้วอยู่กันมานานๆแล้วมักจะลืมคำว่าเดทไปเลยผมจะบอกเลยการเดทเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญนะต่อให้เป็นแฟนกันมานานแค่ไหนหรือเป็นผัวเมียกันมีลูกจนโตแค่ไหนมันต้องมีอย่างน้อยๆเดือนละครั้ง2ครั้งนะฮะเอาง่ายๆผมให้อย่างนี้การบ้านนะครับอาทิตย์เว้นอาทิตย์ให้คุณชวนแฟนคุณเดทบ้างหรือให้แฟนคุณหรือสามีคุณชวนคุณเดทบ้างเดทในที่นี้คืออะไรคือเราไปไหนมาไหนกัน2คนไปในเชิงพักผ่อนหรือเชิงท่องเที่ยวนะครับเอาง่ายๆบางคนบอกโอ้คิดไม่ออกหนูไม่มีหัวหนูไม่ชอบเที่ยวต่างจังหวัดไม่ชอบไปทะเลไม่ชอบไปภูเขาไปห้างก็ได้นะฮะไปเดทกินข้าวที่ห้างกินไอติมที่ห้างไปนั่งคาเฟ่สวยๆกัน2คนผัวเมียนะฮะบางคนบอกอุ้ยมีลูกแล้วลูกไปไว้ไหนเอาลูกไปฝากพ่อแม่ก็ได้อย่างวันศุกร์เสาร์เอาลูกไปนอนกับปู่กับย่าหรือเอาลูกไปฝากไว้กับตากับยายแล้วคุณ2คนก็ไปเดทกันสักคืนหนึ่งนะฮะไม่อยากออกต่างจังหวัดก็อยู่ในจังหวัดตัวเองแต่อาจจะไปหาโรงแรมสวยๆหรือรีสอร์ทสวยๆในจังหวัดตัวเองแล้วก็เปิดแล้วก็ไปนอนกัน2คนกินข้าวเย็นมี drink แดงกันนิดหน่อยแล้วก็เสร็จแล้วคุณได้ทำการบ้านเปลี่ยนบรรยากาศเปลี่ยนสถานที่ด้วยนะฮะมันจะเป็นการกระตุ้น passion หรือ re-romance กลับมานะฮะใครไม่มีเวลาก็เดือนละครั้งอย่าให้น้อยกว่านี้นะฮะน้อยกว่านี้เดี๋ยวมันห่างเหินเดี๋ยวมันห่างหายนะฮะเดือนละครั้งที่คุณชวนเขาเดทชวนกันไปกินข้าวนอกบ้านแต่งตัวสวยๆแต่งหน้าทำผมไปให้เขาประทับใจถ้าเขาบอกเป็นไรเนี่ยอยู่ๆมาแต่งหน้าทำผมทำไมนึกอะไรขึ้นมาบอกก็อยากทำให้เธอมีความสุขอยากทำให้เธอรักฉันมากๆอยากทำให้เธออยากปั้มฉันอะไรเงี้ยแล้วแต่คุณทะลึ่งได้มากน้อยแค่ไหนนะฮะอันนี้ผมดึงมาจากคอร์สออนไลน์ของผมเลยนะชื่อว่า ฟิน Therapy นะฮะคอร์สเนี่ยผมรังสรรค์ขึ้นมาจากประสบการณ์ชีวิตเลยเพื่อจะสอนสาวๆที่แต่งงานมานานแล้วหรือมีความรักมานานแล้วแล้วมันเริ่มมีปัญหาในเรื่องบนเตียงเริ่มหมดอารมณ์ทางเพศต่อกันเริ่มไม่ค่อยทำการบ้านเริ่มแบบว่ามีปัญหาเสร็จช้าเสร็จเร็วหรือไม่เสร็จหรืออะไรก็ตามเนี่ยนะฮะนอกใจกันมาอะไรเงี้ยนะฮะในฟิน Therapy จะสอนให้คุณปรับ mindset แล้วก็รู้จักวิธีแก้ปัญหาแต่ละอย่างอย่างฉลาดนะครับแล้วก็ไอ้วิธีการ re-romance หรือปลุกความหวานให้ชีวิตรักอยู่เสมอเนี่ยก็เป็นหนึ่งในบทเรียนที่ผมสอนอยู่ในคอร์สนั้นเพื่อที่คุณจะได้กันไว้ดีกว่าแก้ป้องกันเนี่ยนะฮะเหมือนเราฉีดวัคซีนให้คู่รักเราอยู่ตลอดเวลาเนี่ยพอเริ่มเบื่อเริ่มเบื่อชวนกันไปเดทเริ่มเบื่อเริ่มเบื่อเอาห่างๆกันบ้างนะฮะยังมีอีกข้อหนึ่งเดี๋ยวจะหาว่าผมใจจืดใจดำเอามาฝากแค่2ข้อนะฮะข้อสุดท้ายคือต้องเปลี่ยนโหมดในเรื่องเซ็กบ้างนะฮะอย่างบางทีเราเป็นฝ่ายรับตลอดเลยมาถึงผู้ชายปั๊ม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 เราก็นอนเฉยๆโดนปั๊มโดนปั๊มโดนปั๊ม วันดีคืนดีลองเปลี่ยนบ้างซื้อชุดชั้นในเซ็กซี่มาลายเสือลายสีดำเป็นสีทูลูกไม้แล้วใส่ถุงน่องแล้วแบบใส่หน้ากากลูกไม้ทาปากแดงอะไรเงี้ยแล้วมาแบบมาถึงไปปั้มเขาก่อนบ้างนะฮะเป็นฝ่ายรุกดูบ้างเปลี่ยนโหมดสลับขั้วดูนะฮะมันก็จะทำให้ผู้ชายเนี่ยเกิดความตื่นเต้นและตัวคุณเองก็เกิดความตื่นเต้นด้วยหรือไม่แบบมีอะไรกันแบบเปิดไฟตลอดลองปิดไฟดูบ้างบางคู่บอกหนูปิดไฟตลอดเลยหนูเขินหนูอายลองเปิดไฟดูบ้างนะครับให้มันเปลี่ยนบรรยากาศเปลี่ยนเสื้อผ้าเปลี่ยนสถานที่หรือแค่เปลี่ยนแสงสีในห้องนอนเนี่ยมันก็ทำให้ตัวคุณและตัวเขาเนี่ยเกิดความกำหนัดเพิ่มมากขึ้นเกิดอารมณ์สยิวอารมณ์พิศวาสและความตื่นเต้นมันจะคืนกลับมาอยู่เสมอทำอันนี้ซ้ำๆมา 2-3 เดือนแล้วเปลี่ยนโหมดไปทำอีกแบบนึงบ้างนะฮะมีล่าสุดมีคนถามมาว่าทำไมช่วงนี้แฟนชอบให้หนูใส่ชุดแบบ นักศึกษาให้ชอบใส่ชุดนักเรียนญี่ปุ่นให้ชอบใส่ชุดแบบพยาบาลญี่ปุ่นล่ะคะนั่นแหละแปลว่าเขาอาจจะเริ่มเบื่อเรื่องบนเตียงของเขากับคุณแล้วก็ได้เขาก็เลยไปซื้อพวกชุดคอสเพลย์มาให้คุณแต่งเพื่อที่อะไรเพื่อที่ตัวเขาเห็นเวลาคุณแต่งแล้วเขาก็ตื่นเต้นแล้วตัวคุณเองเนี่ยแทนที่คุณจะมานั่งสงสัยว่าทำไมคุณร่วมสนุกไปกับบทบาทที่เขามอบให้เลยเขาให้ใส่ชุดนักเรียนคุณก็แอบทำเป็นโอ้ยนักเรียนสาวนักเรียนสาวทั้งที่บางทีอายุ35แล้วแต่ก็เป็นนักเรียนสาวพอเราใส่ชุดนักเรียนสาวเราก็ต้องสวมบทบาทนักเรียนสาวหรือบางทีเราทำงานเป็นแบบว่าโอ้ยนักบัญชีเครียดๆแฟนให้ใส่ชุดพยาบาลคอสเพลย์อ๋อวันนี้มาหมอคะหมอจะฉีดยาดิฉันหรือเปล่าคะเล่นบทบาทสมมุติไปมันก็ทำให้คุณสนุกแล้วเซ็กของคุณกับเขาเนี่ยมันก็จะไม่น่าเบื่อนะฮะใครคิดไม่ออกไม่รู้จะเล่นบทรักอะไรไม่รู้จะไปแนวไหนก็อย่างที่ผมบอกผมมีสอนอยู่ในคอร์สฟิน Therapy นะฮะอย่าลืมนะฮะท่องชื่อไว้นะฟิน Therapy นะฮะหรือสอบถามมาได้ที่ไลน์ข้างล่างนี้นะฮะมี at อยู่ข้างหน้าด้วย @trainervic นะครับแล้วก็ใครที่อยากจะปรึกษาเรื่องบนเตียงหรือเรื่องครอบครัวกับสาวๆด้วยกันผมมีกลุ่มปิดที่ชื่อว่า Secret Room Plus นะครับสามารถสมัครมาได้ที่ LINE @trainervic นี้เช่นเดียวกันหวังว่าความรู้วันนี้จะมีประโยชน์กับสาวๆนะครับแล้วเจอกันนะครับ